ตะเลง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 ติงติงสวัสดีครับทุกคน วันนี้น้องแกะและพี่ม้ากล้วย จะพาทุกทุกท่านไปตามรอยประวัติศาสตร์หลวงพ่อดำแห่งวัดไซกันครับ ขอให้ทุกท่านเตรียมตัวให้พร้อม ออกไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชุมชน ร่วมกับน้องๆนักเรียนโรงเรียนวัดไทรกันเถอะครับ ถ้าพร้อมแล้วควบม้าตามมาเลย ฮิคุบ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  สาธุจ้ากับมาลี รู้หรือไม่ วัดไซ ตั้งอยู่ที่หมู่สี่ตำบลหัวเขาอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่อายุมากกว่า สี่ร้อย ปี โดยปัจจุบันมีหลวงพ่อยงยศอติสโยเป็นเจ้าอาวาสคอยดูแลวัดของพวกเราอยู่ และที่นี่คือแหล่งเรียนรู้ชั้นดีในชุมชนใกล้โรงเรียนที่เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันจ้า
ที่พม่าตีเมืองไทยแรกๆเลย อ่าแล้วหลวงพ่อดำเนี่ยองค์นี้เคยถูกฟันคอ ตัดคอตัดคอรูปปั้นเนี่ยให้ขาดเพราะว่าพม่าสมัยนั้นเขาจะมาหาทองในรูปปั้นของหลวงพ่อดำเขาคิดว่า ในพระพระพุทธรูปของไทยเนี่ยจะซ่อนทองไว้เขาจะใช้ทองในการหล่อพระนั่นเองอ่ะหลวงพ่อดำของเราก็ถูกตัดคอไปเหมือนกันแล้วพอมาตอนหลังจากพม่าที่ตีเมืองไทยไปแล้วพ่ายแพ้ไปแล้วเงี้ยชาวบ้านแล้วก็ คนที่อยู่ในละแวกนี้เขาก็มาทนุบำรุงหลวงพ่อดำมาหล่อใหม่ทำใหม่ทำให้เป็นองค์พระพุทธรูปปางนั่งแบบนี้เลยอ่า
มันมีรอยอะไร
มีอายุ มากถึง
สี่
สี่ร้อยกว่าปี
ร้อย โอ้ยนี่เหรอทุกวันเนี่ย
อ่า ใช่รูปปั้นนี้อยู่มาแล้วประมาณสี่ร้อยกว่าปี อ่าเรายังไม่เกิดเลยใช่ไหมอ่า
ยังไม่รู้เลย
อันเนี้ยหลักฐานที่ครูบอกเนี่ยที่ครูได้มาหลักฐานของครูของครูเป็นประเภทแบบไหน
เพื่อนๆจะทราบไหมนะ
ยังไง
ติ๊กตอกติ๊กตอก
อ่าเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมาใช่ไหมอ่ะจากบรรพบุรุษสู่
เจ๋งเป้ง
รุ่นลูกรุ่นหลานเล่ากันมาเรื่อยๆ
นั่น เป็น ที่ศรัทธาเป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้านทั่วไป ได้กราบไหว้
เดินดูไหม เด็กๆเดินดู
หรือว่าครูจะมือสัตว์ ทำไมของพี่เชียร์มันยาว
โอ้โห ดูนั่น รอยเท้าใหญ่เบ้อเริ่มเลย และนี่คือรอยพระพุทธบาทที่ได้มาประดิษฐานไว้ที่วิหารของหลวงพ่อดำ พี่ๆเขาดูตั้งใจกันมากเลย เดี๋ยวน้องแกะแอบไปดูบ้างดีกว่า
นี่เป็นเหมือนเหมือน มาดูก่อน นี่ไงเขาทำเป็นรอยจำลองไงลูก ตรงเนี้ยคือนิ้วไงลูกเห็นไหม
อืมเห็นไหมนิ้วโป้งนิ้วชี้
เออนิ้วใช่ แล้วข้างในเนี่ยก็เป็นเหมือนเป็นคำสั่งสอนอะ เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ท้องถิ่นเราเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อดำแห่งวัดไทรของหมู่บ้านเรานะคะนักเรียนอ่ะปรบมือให้น้องขนุนหน่อย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมนวิทย์ม่วงมูลอยู่ชั้นป .ห้า เลขที่สองวันนี้ผมจะมามานำเสนอเรื่องสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นความเป็นมาของหลวงพ่อดำวัดไทร หลวงพ่อดำเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดไทรตำบลหัวเขาอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี มีอยู่คู่วัดเป็นพระพุทธรูปเนื้อปูนทรายหน้าตักกว้างประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนที่พระองค์ทรงเอาชนะ มารมารได้มีอายุสี่ร้อย
เฮ้ย
กักกึง